สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในวันหยุดสายๆแบบนี้ค่ะ แอดก็ได้มีแนวทางดีๆเนาะมาฝาก เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวทางเลขดับนะคะ ของเวียงพิง แล้วก็มีเจาะเลขดับของแอดบอลด้วย ดับสองตัวท้ายอาจารย์อภิโชคนะคะ ของแอดอันดา ส่วนแนวทางเลขเด็ดค่ะ เราก็มาตามกันต่อเลยกับของลูกพ่อวิษณุกรรมนะคะ พี่ควายคนโก้ เด่นบนอินทรเทวนคร แล้วก็ยังมีของปวดตับด้วย แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขดับของเวียงพิงกันก่อนนะคะ ก็อันนี้เป็นดับร้อยสิบนะคะ แนวทางงวดนี้ของเวียงพิงก็ให้เลขสี่ ต่อมาค่ะ ดับสิบบนของเวียงพิง แนวทางงวดนี้ให้เลขเก้า ต่อมาค่ะ ดับหน่วยบน แนวทางงวดนี้ให้เลขสาม ใครชื่นชอบอยู่ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเวียงพิงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างตะวัน แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหกมาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างตะวันของเขาให้เลขหนึ่ง แอดก็ขอบคุณดับล่างตะวันของโซยุด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับแต้มรอสอนอสตาง แนวทางงวดนี้ให้เลขเจ็ดกับเลขสี่นะคะ ก็สถิติของเขาหลุดไปเพียงแค่หนึ่งงวดเนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดสตางค์ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับของแอดบอล อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ตัวเจาะเลขดับบนดับล่างก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ตัวเจาะเลขดับบนของแอดบอลก็จะให้ แปดสอง เก้าห้า ศูนย์แปด หนึ่งหนึ่ง สองสี่ สามเจ็ด สี่ศูนย์ ห้าสาม แล้วก็หกหกนะคะ ส่วนตัวเจาะเลขดับล่างของแอดบอลก็จะให้ สองสาม สามสอง สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ หกเก้า เจ็ดแปด แปดเจ็ด เก้าหก แล้วก็ศูนย์ห้านะคะ ใครที่ชื่นชอบผลงานแนวทางตัวเจาะเลขดับของแอดบอลก็สามารถเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดบอลด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งอาจารย์อภิโชคนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ตัวเจาะก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสองตัวท้ายของเขาค่ะ ก็จะให้ ศูนย์แปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองสี่ หกหก เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ สถิติของเขาก็หลุดไปเพียงแค่สองงวดนะคะ ไม่รู้ว่างวดนี้จะผ่านต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์อภิโชคด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับสองตัวบนตรง อ่า ตรงโต๊ดนะคะ ของแอดลันดา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาก็จะให้ เจ็ดสอง เก้าสอง เจ็ดสี่ แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ สถิติของเขาก็หลุดไปสองงวดนะคะ ต่อมาจะเป็นชุดที่สองของเขา แนวทางงวดที่แล้วก็ถือว่าผ่านนะคะ ชุดนี้หลุดไปเพียงแค่หนึ่งงวดสำหรับสถิติย้อนหลัง ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ ตัวเจาะดับสองตัวบนตรงโต๊ดก็จะให้ เก้าสี่ ห้าหก หนึ่งสาม สองห้า หนึ่งห้า สี่ห้า แล้วก็สองเก้านะคะ แอดก็ขอบคุณแนวทางดีๆจากเลขดับแอดลันดาด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นแนวทางเลขเด็ด สำนักแรกของอาจารย์ธนากร เด่นล่างแนวทางงวดนี้ก็จะให้ ศูนย์เจ็ด กับ หกศูนย์ แล้วก็ไม่ต้องกลับก็จะให้ สองเก้า กับ หกเจ็ด นะคะ ตัวเลขไม่เยอะเลยเนาะ ส่วนเลขดับแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมเพิ่มเติมได้ทางช่องของเรา ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์ธนากรด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ยุคทับทิมทอง แนวทางงวดนี้เจาะเลขสามตัวของเขาก็จะให้ สามเจ็ดสี่ หกสามหนึ่ง หกสามสี่ เจ็ดหกสาม สี่หกหนึ่ง แล้วก็หกหนึ่งเจ็ดนะคะ สองตัวเน้นก็คือเจ็ดสี่ ตัวรองก็คือหนึ่งเจ็ด สามหนึ่ง สามสี่ หกหนึ่ง หกสาม สามเจ็ด แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะ ก็ใครชื่นชอบของยุคทับทิมทองอยู่ ก็สามารถมาเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากยุคทับทิมทองด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของลูกพ่อวิษณุกรรมพี่ควายคนโก้ แนวทางงวดนี้ค่ะ ชุดเด่น อาเลขเด่นของเขาชุดเต็มนะคะ ให้เลขสอง เจาะเลขสองตัวก็จะมีสองห้า สองเก้า ห้าเก้า หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด แล้วก็สองเจ็ดนะคะ สามตัวก็จะให้สองหนึ่งหก สามสองห้า แปดเก้าหก แล้วก็ห้าสองเก้านะคะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แอดก็ขอบคุณแนวทางดีๆจากลูกพ่อวิษณุกรรมด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของเด่นบนอินทรเทวนคร แนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าไปสามตัวบนเลยนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหม ของเขาก็จะให้เลขสอง เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด แต่จากสถิติที่แอดทำมานะคะ ของเด่นบนอินทรเทวนคร ก็มักจะเข้า หนึ่งถึงสอง ตัวนะคะ แต่งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปเลยสามตัวนั่นเอง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอินทรเทวนครด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของแอด @นู๋ดี วิ่งบนล่างชุดสรุป แนวทางงวดนี้เลขเด่นให้เลขแปดกับเลขห้า ตัวเจาะสามตัวและสองตัวนะคะ ก็จะมีสองแปดสาม อ่า ประธานโทษค่ะ ห้าแปดสาม แปดสาม เก้าสามห้า สามห้า สองห้าสาม สามสอง เจ็ดห้าหก ห้าหก นะคะ ใครชื่นชอบของ @นู๋ดีอยู่ก็เซฟไว้ได้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของปวดตับ แนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาให้เลขห้า เลขรองคือเลขเก้า เด่นล่างของเขาให้เลขศูนย์ เลขรองคือเลขเจ็ด เรามาดูเจาะเลขบนกันนะคะ สองตัวก็จะให้สามเก้า ห้าหก แปดเก้า เก้าแปด สามตัวก็คือ ห้าสามเก้า สามเก้าแปด ห้าหกหก ห้าหกเจ็ด หกสามแปด สามแปดเก้า นะคะ ส่วนเลขเด่นล่างค่ะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เจ็ดสอง ก็ของปวดตับแอดรวบรวมมาในคลิปนี้แล้วนะคะ ใครชื่นชอบก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ สิบ เลขฮิต OKล็อตเตอรี่ แนวทางงวดนี้ค่ะ แอดจะไล่ให้เลยนะคะ ก็จะมี สี่สาม แปดเก้า สองเก้า สองหก หนึ่งห้า ห้าสาม ห้าเก้า สองแปด สี่แปด แล้วก็ สี่ห้า นะคะ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเลขหนังสือพิมพ์เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นวันสำคัญต่างๆนั่นเอง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก OKล็อตเตอรี่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ สองตัวบนล่างไปกลับของแอดโยนะคะ แล้วก็มีข้อมูลชุดสามตัวด้วยเนาะ อันนี้ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็สามารถเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ตัวเลขอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ใครชื่นชอบก็ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้นะคะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง หรือหาแนวทางเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดโยด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะ ก็ต้องการหาข้อมูลสำนักไหน เราก็เมนพูดคุยกันใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดจะหามาแบ่งปันกันให้ ส่วนคลิปนี้ค่ะ แอดก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดีค่ะ